ถ้าใครอยากสง่างาม ต้องสลัดโซ่ตรวนของมายา หากแม้ไม่สามารถสลัดโซ่ตรวน ของมายาได้ ความสง่างามก็ไม่เกิด ภพชาติคือมายา แสดงละคร ในคนคนเดียวเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นผัวเป็นเมียเป็นลูก เป็นเจ้ากรรมนายเวร เป็นราชาเป็นยาจกขอทาน จึงเรียกว่าโลกแห่งมายา บุคคลใดถ้าสามารถสลัด โซ่ตรวน แห่งมายาได้ ผู้นั้นก็ถึงฝั่ง ถึงเมืองปริพาน แต่เคยเล่า ที่จะที่จะสามารถสลัดโซ่ตรวน ของมายาได้ง่ายๆยากมากลูก เพราะความรักความผูกพัน ก็เกิดจากมายา ความชัง ความโกรธความเกลียด ก็เกิดจากมายา การสอดแสวงหา ก็เกิดจากมายา ความขี้เกียจขี้คร้าน ก็เกิดจากมายา ทุกสิ่งอย่าง เป็นมายาล้วน โซ่ โซ่ตรวนของมายามันไม่ใช่ธรรมดา ทุกภพทุกชาติเลย ผูกมัดรัดตึงในใจสัตว์โลก ยาก โซ่นี้ไม่ใช่โซ่ธรรมดา โซ่ของ มายาพวกนี้ไม่ใช่โซ่ธรรมดา ผูกมัดรัดตึงข้ามภพข้ามชาติ ข้ามอสงไขยข้ามมหากัป ข้ามจะไม่มี ที่สิ้นสุด ยกเว้นอริยะ ผู้สามารถสลัดโซ่ตรวน ของมายาได้แล้วไง ผู้นั้นคืออริยะบุคคลชั้นสูงสุด คืออรหัตผลตามธรรมตามวินัย พอพูดถึงมายา ลูกไม่เข้าใจเรื่องมายา แต่ลูกอยู่กับมายา แม้ลูกอยู่กับมายา มายามันก็ไม่พูดว่ามันเป็นมายา ทุกสิ่งอย่างที่สัตว์โลกอยู่ก็คือมายา พอพูดถึงโซ่ตรวน ตัวนี้ที่มันคล้องรัดตึงสัตว์โลกอยู่ ก็เป็นโซ่ตรวนของมายาล้วนๆ งั้นเมื่อเป็นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตรงกับวันเสาร์ วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกันยายน พ่อจึงสลัดโซ่ตรวน ทำลายโซ่ตรวน ไม่ใช่สลัดเพียงถ่ายเดียวเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการแต่เป็นการทำลายโซ่ตรวนให้พินาศอย่างสิ้นเชิง โซ่นั้นไม่สามารถที่จะคล้องจิตใจหรือรัดตึงใจของพ่อหลวงปู่ได้อีกไง มันจะรัดตึงใจได้ยังไง ก็สิ้นสุดแล้วซึ่งมายา หากเป็นเจกเช่นนั้น มายา ไม่มีคนทราบแต่อยู่กับมายา ผัวเมียก็อยู่ด้วยกันด้วยมายา ลูกพ่อแม่วงศาคณาญาติสัตว์โลกอยู่ด้วยมายา มายาเป็นตัวหล่อเลี้ยง มายาเป็นตัวโซ่ของรัดตึงใจ ยากมากนะลูก ต้องสั่งสมอารมณ์บารมีให้มาก เมื่ออินทรีย์แก่กล้า จึงจะสามารถมีพละกำลังทรงฤทธิ์เดช ทรงอานุภาพ ด้วยบารมีสิบ บารมีสิบถือว่าเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ ที่จะสามารถประหัตประหารมายาได้ นอกนั้นไม่มี ไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆที่จะสามารถ ทำลายร่างโคตรเง่าเหล่ากอของมายาได้เลย นอกจากบารมีสิบ ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี เรียกว่าบารมีสิบ อาวุธ สิบอย่างนี้จึงจะสามารถ ทำลายล้าง โคตรเง่า เหล่ากอของจอมมายาได้ ไม่งั้นก็เป็นทาส ของมายาร่ำไปข้ามภพข้ามชาติไม่มีที่สิ้นสุด ตกนรกหมกไหม เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นมนุษย์ เป็นเทพเทวา เป็นพญาครุฑพญานาค เป็นพรหม เป็นรูปภพ มายา ละเอียดขนาดถึงอรูปภพ เมื่อมายาละเอียดเลยสัตว์โลกจึงหลงมายา เพราะไม่ทราบว่ามันคือมายา งั้นพระพุทธเจ้าเลยส่งสาวกจึงทำลายมายา ล้างโคตรเง่าเหล่าก่อทำลายโซ่ตรวน ที่รัดตึงใจที่พวกมายามันรัดตึงใจข้ามภพข้ามชาติมาได้อย่างสิ้นเชิง ที่ว่ายากก็ว่าก็ก็ยาก ถ้า หลงกลมายา ถ้าว่าง่าย ก็ง่ายถ้าไม่หลงกลมายา มายาตัวนี้ ทั้งหยาบก็มี ทั้งละเอียดก็มี และทั้งละเอียดสุดก็มี แล้วเราแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันคือมายา นี่ที่ น่าอัศจรรย์แท้หนอนี่ พระพุทธเจ้านี่อัศจรรย์ยิ่ง พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้า น่าอัศจรรย์จริง อัศจรรย์ขนาดนั้นลูก พระองค์รู้ได้ยังไง ว่าสิ่งที่อยู่ด้วยกันมานานนับหลายสิบอสงไขยนั้น เป็นมายา รู้ได้ยังไง ก็รู้ได้เมื่อ พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นโพธิญาณ อ๋อไอ้มายานี้เองมายานี้เอง เป็นตัวรัดตึงใจของสัตว์โลกข้ามภพข้ามชาติไม่มีที่สิ้นสุด สุขบ้าง ก็มายาทุกข์บ้างก็มายา เข้าสู่ตระกูลราชาพระมหากษัตริย์ก็เพราะมายา ตระกูลยาจกขอทานก็มายา มายาทั้งนั้นทั้งนั้น ใครจะทราบได้นะลูกนะ นี่แหละพระพุทธเจ้าจึงอัศจรรย์จริง อัศจรรย์แน่หนอพระองค์ค้นพบได้ยังไงแล้วรู้ได้ยังไงว่ามันคือมายา นั่น รู้ได้เพราะการสร้างสมอบรมบารมีที่เรียกว่าอาวุธ ยุทโธปกรณ์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ สามสิบทัศ บารมีของพระพุทธเจ้า สั่งสมอบรมมาถึงสามสิบทัศ สมบูรณ์ด้วยบุญจึงสามารถทำลายโซ่ตรวนแห่งมายาได้ รู้ว่าข้ามภพข้ามชาติการก่อสร้างบารมีมาก็อยู่ด้วยกันกับมายา หาก อยู่ด้วยกันก็ตาม ยังไม่ทราบว่ามันคือมายา เพราะมายามีทั้งดีและเลวมีทั้งบุญและบาป ไม่ใช่ว่ามายานั้นมีเฉพาะ บาปโดยถ่ายเดียว มายาตัวเดียวก็มีทั้งความรักและความชัง มีทั้งบุญและทั้งบาปทั้งชั่วทั้งดีแล้วพระองค์รู้ได้ยังไงนั่นจึงอัศจรรย์ พระพุทธเจ้า จึงอัศจรรย์จริงน่าอัศจรรย์จริง รู้ได้ยังไง แล้วพวกเรานี่ ได้สดับ รับฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ผู้ที่สามารถทำลายโซ่ตรวนแห่งมายาได้แล้วเราก็ยังไม่เข้าใจอยู่ ทั้งที่อยู่กับมายาตลอดก่อภพก่อชาติไม่มีที่สิ้นสุด โซ่นี้ อย่าว่าแต่อาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดไหน ล้ำเลิศขนาดไหนวิทยาศาสตร์ขนาดไหน ก็ไม่สามารถทำลายโซ่ตรวนแห่งมายาได้ ฟังให้ดีนะลูก เมื่อลูกอยู่กับมายา พึงเข้าใจมายา เมื่อเข้าใจมายา พึงอยู่กับมายา เมื่ออยู่กับมายา พึงเข้าใจมายา เมื่อเข้าใจมายา พึงสลัดมายา ได้ไหมได้ ไม่ได้ก็เป็นทาสของมายาต่อไป งั้นเป็นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พ่อจึงทำลายโซ่ตรวนแห่งมายาได้อย่างสิ้นเชิง ประกาศข้องในไตรโลกธาตุ ปิดสวิตภพชาติลงสมบูรณ์บริบูรณ์ เมื่อปิดสวิตภพชาติแล้วมายาจะตามไปได้ยังไง เพราะโซ่ตรวนของมายาถูกทำลายพินาศไปแล้วไง เพราะไม่มีภพชาติอีกก็ไม่มีมายา ถ้าต้องการภพชาติอีกก็มีมายา หากแม้นปิดสวิตภพชาติแล้วเท่านั้นจึงสิ้นสุดมายา วันนี้จึงเป็นวันที่ เรารู้เราเห็นหลวงปู่รู้หลวงปู่เห็น ต้นตอแห่งมายา ทั้งโคตรเง่าเหล่ากอของมายา เมื่อเป็นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โคตรเง่าเหล่ากอเป็นยังไง โคตรเชื้อของ มายามันเป็นยังไง แล้วแต่จะเรียกตามสมมุติ เรียกมายาก็ไม่ผิด จะเรียกว่าอวิชชาก็ไม่ผิด มันก็หากเป็นสมมุติที่เรียก แล้วแต่ที่จะเรียกว่าสมเหตุสมผลหรือไม่ งั้นการเวียนว่ายตายเกิดจึงเป็นธาตุของมายาร่ำไป ลูกยอมสลัดมายาไหม ลูกคิดที่จะทำลายมายาไหม เพราะมายามันอิ่นอ้อย ออเซาะตอแหล กล้าสลัดมายาไหม ประจบประแจง ประจบสอพรอ เลียแข้งเลียขา เราก็เอ็นดูมายาสิ ลูบหัว เอ็นดูให้ข้าวให้น้ำ ให้ที่พักพิงอาศัย เพราะหลงกลมายา ถ้าลูกหลงกลมายามันก็ต้องต่อภพต่อชาติไปดังที่พูดให้ฟัง พ่อจึง รู้เห็น สิ่งที่เรียกว่ามายาตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วทำลายมายา สลัด ปัดทิ้งทำลาย ล้างโคตรเง่าหล่อกอของมายา สู่ตรวนใจกันไหนก็ตาม ทำลาย เผาทิ้ง ไม่มีเยื่อใย ดังที่พูดให้ฟัง รักอินอ้อยอเซาะตอแหล มายาตัวนี้นี่ลูกนี่ มันข้ามยากที่สุด มายาความโกรธ ยังพอที่จะข้ามได้ง่าย มายา แห่งบาปอกุศล ก็พอที่จะข้ามได้ง่าย แต่มายาแห่งความรักอิ่นอ้อย คุณงามความดี ประจบประแจง น่าสงสาร ตัวนี้เนี่ยสิ ลูก สัตว์โลกหลงมายาตัวนี้ ยากมากนะลูกนะ ยาก แต่ถ้ารู้เห็นมายาแล้วนี่มันแค้นไม่หาย โอ้โหไอ้มายานี่เองเนี่ย มันทำเราให้หลง ทำเราให้ทุกข์ยากลำบากข้ามภพข้ามชาติ รัดตึงใจอยู่ตลอดเนี่ย หนีไปไหนก็โซ่ตรวนก็มายารัดตึงในใจนี่แหละ ไปอยู่สวรรค์มันก็รัดตึงใจไปอยู่พรหมโลกมันก็รัดตึงใจ อะไรกันนักกันหนาสัตว์โลกไม่ทราบ ที่ไหนได้มันตามไปทุกจุดแห่งไตรโลกธาตุยกเว้น เมืองพระนิพพาน เห็นไหมลูก มายาไหม ลูกคิดว่ามายานี่ มันเป็นตัวน่าเกลียดที่แท้มายามันเป็นตัวบริสุทธิ์ บริสุทธิ์สะอาดสะอ้าน น่าเคารพเลื่อมใส น่าทนุถนอมกล่อมเกลี้ยง อินอ้อย นี่มายา ใครจะสละได้ง่ายๆนะลูกยาก แต่เมื่อเจอแล้ว เมื่อสลัดได้แล้วเจอแล้วเมื่อสลัดได้แล้วโอ้โหอันนี้เองอันนี้เองนั่น มายาตัวนี้เองนี่ที่ทำให้สัตว์โลกหลงงมงาย ขอภพขอชาติไม่มีที่สิ้นสุด หรือสัตว์โลกนี่จะรู้ได้ยังไงว่ามันคือมายานี่สิ นี่แหละเรียกว่าสัตว์โลกหูหนวกตาบอด อ๋อก็เพราะมายาตัวเดียวนี้เองตัวเดียวนี้เองที่ทำให้สัตว์โลกหูหนวกตาบอด ลืมตาไม่ขึ้น หูก็ไม่ได้ยิน หูหนวกตาบอดไม่ความรักหรือความชังเข้าไปทำลายล้าง หรือเรียกว่ามายา สัตว์โลกยิงหูหนวกตาบอด ต่อภพต่อชาติไม่มีที่สิ้นสุด ฟังแล้วก็ได้สักแต่ว่าฟังเพราะมายามันก็ฟังเทศอยู่ มายามันพาเดินจงกรม นั่งภาวนารักษาศีล มายามันพาให้ทาน พาให้พูดเพราะ พาให้พูดหยาบมายาทางนั้นลูกนั่น ก็ถึงอาจารย์พุทธเจ้าไง พุทธเจ้ารู้ได้ยังไง นั่นในลูก โอ้โหศาสนาเอกของโลกจริง นี่แหละสัตว์โลกนี่ จึงถูกพวกมายาพวกนี้กล่อม หูหนวกตาบอดอยู่ตลอดเวลา ไม่เลือกกาลเวลาแล้ว ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำมายาก็เข้าไปครอบงำ ทุกกาลเวลา นี่แหละจึงอัศจรรย์พระพุทธเจ้า ก็เรื่องนี้แหละ อย่างนั้นเมื่อผู้ที่ ถึงธรรมชั้นสูงสุด จึงมีความเคารพเทิดทูนพระพุทธเจ้า โสตุโสเป็นโสตานกับพระองค์ มอบกายถวายชีวิต สละชีวิต อุทิศ ให้กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลย จะไม่อุทิศได้อย่างไรลูกนั่น ก็อัศจรรย์ขนาดนั้นนะ ถ้าไม่อุทิศ มายา ก็รัดตึงใจเหมือนเดิม นอกจากที่จะอุทิศ ชีวิตนี้ให้กับพระพุทธเจ้าเสีย มอบกายถวายชีวิตเสีย นั่นแหละลูกมายาจึงจะตามไม่ถึง กล้าไหม กล้าสลัดไหมมันอินอ้อย พอ